มันเกิดอะไรขึ้นจากที่พี่ธัญญ่าเนาะกับพี่เป็กเนี่ยเขาออกมาประกาศว่าลดสถานะความสัมพันธ์กัน
อืม
ก็ทำให้มีดราม่าเอาง่ายๆเลยก็คือว่าคุณดิวอริสรานั่นเองตอนที่ไลฟ์เนี่ยอยู่ๆก็คือแบบมีความใกล้ชิด
อืม อืม
ทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเอ๋
อืม
นี่คุณดิว
ใช่ไหม
เป็นมือที่สามหรือเปล่าแต่ว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปนะ
เอ อ thank you ของขวัญนะเธอเออ
ขอบคุณค่ะคุณซีกับคุณเอมมี่อ่ะ
อืม
ก็อยู่ในแก๊งพี่เป็กอยู่แล้วถ้าเกิดคนเห็นชัดๆเลยนะ
อืม อืม
คุณเป็กสัณณ์ชัยเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับคุณเอมมี่มากก็เหมือนกันเลย
กับคุณเอมมี่ คือนั่นแหละอย่างที่บอกไปเอาจริงๆคือคนทราบอยู่แล้วว่ามันคือเราแค่มา recap ให้ฟังว่าสุดท้ายแล้วคือเป็นยังไงนะฮะก็คือ
เออ ค่ะ
หลังจากที่คุณดิวโดนโยงอ่ะ
เออ
เออก็ทัวร์ลงสนั่นเลยไง
จริงจริง
ทัวร์ลงคุณดิวว่าเฮ้ยใช่ไหม1 2 3 4 5เพราะว่าต้องย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้คุณดิวเกิดปัญหาเรื่องของระบบการเงินของตัวเอง
อ่า
แล้วต้องมีการใช้หนี้ใดๆคืนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอ่ะ
ก็คือพี่เป็ก
ก็คือพี่เป๊ก
เออ
พอคือพี่เป๊กเสร็จแล้วปุ๊บทำให้เหล่าคนในโลกออนไลน์ก็มาโยงกับคุณดิวแล้วว่าคุณดิวหรือเปล่าเป็นมือที่สามอีกแล้วเหรอแล้วทีนี้ปุ๊บเขาก็เลยไปจับผิดในเทป
อืม อ่ะแก้วเหรอเออ เออ เป็กเออ
ในการไลฟ์โน่นนี่นั่นนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันยังไงพี่ปูนพอสุดท้ายปุ๊บคุณดิวออกมาแถลงใช่ปะ
อืม ใช่คุณดิวก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เลยคือ
อืม
คนแบบมีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะจนคุณดิวไม่ไหวแล้ว
เออ
รู้สึกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลเลยทีเดียว
อืม
ก็มีการ ฟ้องแจ้งความก็คือหมิ่นประมาทไปเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่เป็กกับดิวเนี่ยมันเป็นพี่น้องกัน
อืม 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 อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเธอดูนะพี่เป็กก็ยื่นมือช่วยพี่มัมรักคนอีก
อ่าใช่
ตอนป่วย
ใช่
คือพี่เป็กเนี่ยคือยื่นมือช่วยหลายคนพิงกี้เขาก็ช่วย
ถูก ถูก
คือช่วยหลายคนมากในวงการบันเทิงตอนที่ยากลำบากเนาะแล้วก็คือคนในสังคมรวมถึงคนดังอย่างคุณตันนารากรเนี่ยก็ออกมาสลาหน้าว่าพี่เป็กเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ตั้งนานแล้ว
ถูกต้องอืม เออ
ไม่รู้หรอจนคนเนี่ยวิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลยแล้วก็มีอดีตผู้สื่อข่าวบันเทิง
เออ อ่า
นะคะก็
ขยะ
พี่บอย ก็ออกมาเขียนถึงพี่ธัญญ่าแล้วก็ข้อความมาส่วนบรรตอนเนี่ยทำให้พี่เป็กเนี่ยก็ออกมาพูดว่ากล้วยกล้วย พี่เป็กโพส
กล้วยสลัด
กล้วยสลัด
กล้วยสลัด วอลเนต
พอวันนั้นเอ้ยอย่างเงี้ยมันก็เลย
เออ
ลุกลามบานปลายไปถึงคนในวงการบันเทิงก็คือมีคนผู้วิพากษ์วิจารณ์นี่แหละ
อืมนั่นแหละ
ประมาณนี้
ใช่ถูกต้อง
ก็มา recap ให้ฟังก็คือ
ไม่อยากให้ฟังว่ามันเกิดเรื่องราวความดราม่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วคือในเรื่องดราม่าหลายคนก็วิจารณ์นะพี่คุณเรื่องนี้ว่าแบบเอ้า
เอ อ ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ย เลิกลากันไปแล้วไม่ใช่เลิกลดสถานะกันไปแล้วแต่การมาไลฟ์ด้วยกันมันจะเป็นยังไงแต่ทีนี้มันก็มีการจัดช็อตต่างๆแล้วว่าแบบ
อืม จ้าจ้า เออ
ก็เหมือนกับไม่เลิกปะ
มัน
หรือยังไงหรือจะขายของปะเหมือนกับคู่ไหนปะ
เอ๊ะ เอ๊ะเหรอจะมาสร้าง
ที่แบบออกหยิบเรื่องดราม่ามาเพื่อแบบขายของแบบอันนี้คือแบบเอาจริงๆมันก็เป็นกลยุทธ์ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงที่เขาวิเคราะห์มาแต่ถ้าเป็นแค่เป็นการมองแล้วก็ มุมมองต่างๆเพราะสุดท้ายปุ๊บแบบทั้งคู่ก็ยังมานั่งไลฟ์ขายของกันอยู่เออ
ใช่ ใช่เอาง่ายๆคนซื้อคนเสพสื่อต้องคิดตระหนักแล้วว่าไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ไล่ขายของเลยต่อไปมันจะกลายเป็นแบบ
อืม เออ อืม
pattern
อืม
หรือเป็นแบบ
เออ
ให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยมา
หยิบแบบนี้มาทำหรือเปล่าแต่ฉันก็ช็อกนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่พี่บอยเขียนอะ
แบบนี้หรือเปล่าเออ ค่ะ
นะพี่บอยออกมาเล่าว่าแบบอุ๊ยพี่ธัญญ่า ตั้งแต่แบบมีน้องมาพี่ธัญญ่าก็เบรกทำเบรกการเล่นละครเบรกการทำงานบันเทิงที่ตัวเองรักโฟกัสลูกรับส่งลูกจนแบบตั้งแต่ลูกยังเด็กจนลูกเรียน
เออละครอืมโฟกัสลูก อืมโตละเออ
high school โตและอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งแบบเขาก็ทำหน้าที่
ของแม่แม่
ของคุณแม่เต็มที่มากแต่ทีนี้แหละพอประโยคนี้มันออกไปเนี่ยพี่เป็กก็เลยแบบว่าโอ้โหรู้ดีจังเลยนะ
เออ
คนในบ้านฉันปะเนี่ย
เออกินกล้วยไปเลยแจกกล้วยแจกกล้วยแจกสลัด
เออ อืมอืม ทีนี้หลายคนก็จับตามองว่าเอาแล้วความสัมพันธ์ของพี่เป็กกับของพี่บอยแล้วว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เลยเนี่ยวันนี้ธัญญ่าจะมีความสุขเต็มร้อยที่ผ่านมาเธอเป็นแม่ที่น่ารัก
ค่ะ
ยอมไม่เล่นละครเพื่อจะรับส่งลูกไม่รับงานเย็นเพราะต้องกลับไปอยู่กับลูกเธอเป็นแม่ที่เต็มที่เธอทำอาชีพแม่ได้สมบูรณ์ให้กำลังใจนะธัญญ่านี่คือเขาบอกว่าแบบคือพี่บอยก็แบบเอา
อืม อืม เออนี่แหละ เฮ้ย
มาพูดไง
ขึ้นเลยเนาะเห็นเลยเนาะว่าแบบมีกล้วยเลย
แล้วก็พี่เป็กก็เลยแบบ repost อันนี้ออกมา
เออเออ
นะฮะ
อืมนั่นแหละ
ก็เต็มที่แหละแต่พี่บอยก็ออกมาบอกแล้วนี่ว่าแบบ ออกมาตอบพี่บอยออกตอบโต้ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
เออ
นะฮะถือว่าแบบ ต่างคนต่างให้ข้อมูลกันแล้ว
อืมแต่ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนหน้าพี่เป็กเนี่ยก่อนหน้าที่พี่บอยจะออกมาวิจารณ์เรื่องครอบครัวพี่เป็กพี่บอยก็ออกมาวิจารณ์เรื่องครอบครัวของเจนนี่เหมือนกันเออ
จบเรื่องดราม่าไป อืม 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 เรื่องครอบครัว เจนนี่ ก็ออกมาโต้เหมือนกัน
โต้กลับเออเขาก็พูดเหมือนที่เราพูดนะแบบเออสร้างดราม่าเพื่อขายของหรือเปล่าอะไรเงี้ยเจนนี่ก็บอกว่าแบบเออมันก็เศร้าเนาะเราเวลาเราไปกินหมูกระทะเราอุดหนุนกันทั้งครอบครัวแล้วทำไมแบบมันเกิดอะไรแบบนี้ปกติก็เราคุยกันปกติทำไมไม่บอกกันดีๆทำไมโพสต์ทำไมอะไรประมาณนี้แหละเออ
อืม อืมอืม เออเออ เออ ก็ จริงๆนะเอาแล้วพอเนี่ยพอสุดท้ายพอเป็นนางพอกลายเป็นแบบคนวงในคนนักข่าวปุ๊บจะทำอะไรรายงานอะไรมันก็แบบนิดนึง
ค่ะ เออ
มันก็อยู่ยากอยู่ลำบากนิดนึง
จริงๆโทรหาก็ได้เนาะ
นะฮะ อืม